ผมช่วยตัวเองบ่อยๆจะเบื่อ มันจะไม่ค่อยฟินเหมือนนานๆครั้งครับ มันแปลกไหมครับคุณหมอนะครับ อันนี้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ มันเป็นภาวะดื้อต่อพฤติกรรมเสพติด หรือว่ายาเสพติดอะไรก็ตามนะครับ คือภาวะดื้อโดปามีน นะการดื้อหรือ tolerance คืออะไรนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ก็คือปกติแล้วเนี่ย สารโดปามีนนะครับคูณกับความไวของตัวรับโดปามีน มันจะเท่ากับสัญญาณทั้งหมด คือสัญญาณของความฟิน นะครับ สมมติในภาวะปกติเลยนะครับเราทำกิจกรรมปกตินะฮะโดปามีนหลั่งที่ 3 หน่วย ความไวตัวรับเราอยู่ที่ 5 หน่วยสมมุตินะครับ สัญญาณความฟินทั้งหมดที่ส่งมาก็คือ 15 หน่วย นะครับ สมมุติเวลาที่ช่วยตัวเองนะช่วยตัวเองก็จะเพิ่มการหลั่งโดปามีนเนาะ โดปามีนก็จะเริ่มเพิ่มหลั่งจาก3สมมติเป็น 5 หน่วยก็ได้ครับ 5 หน่วยความไวตัวรับก็อยู่ที่ 5 หน่วย ช่วงแรกๆมันจะฟินนะความสัญญาณทั้งหมดก็คือ 25 หน่วย มันก็รู้สึกว่ามันฟินกว่าปกติ เพราะว่ามันเพิ่มโดปามีนขึ้นมานะครับทีนี้ถ้าช่วยตัวเองซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ความถี่อาจจะทุกวันหรือว่า 2 วันครั้งอะไรนะครับ ตัวรับโดปามีนอาจจะดื้อนะครับ คืออะไรก็คือว่าสัญญาณอาจจะอยู่ที่ 5 หน่วยเหมือนเดิมเวลาเราช่วยตัวเอง แต่ว่า ความไวตัวรับมันจะปรับตัวจาก 5 กลายเป็น 3 หน่วย ทำให้เกิดอะไรขึ้น สัญญาณโดยรวมของโดปามีนของความฟินจะอยู่ที่ 15 หน่วย พอช่วยตัวเองพักหนึ่งมาเลยรู้สึกไม่ฟินเท่าเดิม แล้วมันก็บางทีรู้สึกเบื่อด้วย ทีนี้ปัญหาก็คือว่าสมมติเวลาทำกิจกรรมปกติที่โดปามีนหลั่งแค่ 3 หน่วย ความไวตัวรับอยู่ที่ 3 หน่วย กิจกรรมปกติจะมีสัญญาณโดปามีนแค่ 9 หน่วยทำให้เกิดอะไรขึ้นทำกิจกรรมปกติมันก็จะเบื่อมากกว่าปกติ นะครับเพราะว่าปกติสัญญาณมันจะหลั่ง 15 แต่เนี้ยหลั่งแค่ 9 หน่วย มันรู้สึกว่ากิจกรรมปกติมันน่าเบื่อ มันไม่รู้สึกว่าไม่มี motivation ที่จะทำนะครับแล้วก็ไปช่วยตัวเองก็ไม่ได้ฟินเท่าปกติด้วย เพราะว่าโดปามีนมันดื้อไปแล้ว หรือว่า dopamine tolerance นะครับ ซึ่งจริงๆเคยทำคลิปประมาณนี้แล้วนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นการทำ dopamine detox นะเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ไปดูได้ นะครับ ซึ่งการช่วยตัวเองซ้ำๆมันก็เลยเป็นปกติที่มันจะดื้อโดปามีนนะอันนี้อธิบายพฤติกรรมเสพติดอื่นได้ด้วย ตั้งแต่พวกติดพนันก็ได้นะครับ หรือว่า ติดยาเสพติดอันนี้ก็อธิบายได้นะครับ หรือว่า ติดเซ็กส์นั้นก็อธิบายได้หมดนะครับ ซึ่งไอ้ dopamine tolerance มันจะสามารถ มา hijack เราได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นไอ้พวกโดปามีนเนี่ยมันออกแบบมาเป็นเพื่อความอยู่รอดของเรา นะครับพอมันทำอะไรแล้วเบื่อไปแล้วอ่ะมันรู้สึกไม่มี motivation ที่จะทำอันนี้จะเป็นปัญหาตามมาได้ นะครับยังไงก็ถ้าเรื่องช่วยตัวเองก็ลองเพลาๆลงบ้างนะครับปกติความไวตัวรับมันจะปรับที่ประมาณ 7 วันนะฮะอาทิตย์หนึ่งมันเริ่มจะปรับตัวเข้าสู่ปกติ นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคำถามอันนี้นะฮะ